คลิปนี้พาเพื่อนๆ มาส้าจิ๊นควายนะครับผม ก่อนอื่นเราก็เทเพี้ยมันลงหม้อก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เอาเพี้ยมันไปต้มให้สุกนะครับ จากนั้นเราก็มาหั่นเนื้อบางๆ นะครับ หั่นเป็นชิ้นยาวๆ หน่อยนะครับผม ดูกันเลยนะครับ โอ้โห นี่คนลาบนะครับผม คนส้านะครับ คนส้าจิ๊นฝีมือดีนะครับ จากนั้นเราก็มาซอยผ้าขี้ริ้วนะครับผม จากนั้นเราก็เอาไปต้มไปลวกให้มันสะดุ้งให้มันสุกนิดหน่อยนะครับผม หน้าตาน่ากินมาก คนๆ หน่อย คนๆ เข้าไป น่ากินมาก จากนั้นเราก็เอากะปิลงไปผสมด้วยนะครับผม เอากะปิใส่กะปิด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ตักออกมาให้มันเย็นก่อนนะครับผม เตรียมเครื่องปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นก็เอาหอมแดงลงไป น้ำที่ต้มกระเพาะมันกับกะปินะครับผม ที่ใส่เมื่อกี้นั่นนะครับผม เทตะไคร้ที่เราได้สับป่นมาเทลงไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เททุกอย่างที่เตรียมไว้ จากนั้นเราก็เทพริกลาบลงนะครับ เผ็ดตามใจชอบนะครับ อันนี้ก็ใส่ประมาณ 5 ซองนะครับผม เราต้องใส่ถ้วยแล้วเอาน้ำผสมก่อนนะครับผม น้ำแตวๆ แล้วค่อยเอาราดใส่นะครับ มันถึงจะทั่วนะครับผม ถ้าเราไม่ใส่ ทำแบบนี้มันก็จะไม่ทั่วนะครับ โอเคนะครับผม เอาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย นำเอาเพี้ยที่ต้มสุกแล้วตักใส่นะครับผม ต้องให้มันเย็นก่อนนะครับ ไม่งั้นเนื้อมันจะสุกนะครับผม จากนั้นก็เทเครื่องปรุงลงไปอีก ผักชีลาวนะครับ สะระแหน่อะไรก็มีนะครับ สะระแหน่ ตะไคร้อะไรก็ใส่ลงไปนะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้ น่ากินมากเลยครับเพื่อนๆ จางนิดหน่อยครับ เทน้ำปลาลงไป พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็หันมาทางไก่ผัดขิงสูตรยูนานนะครับผม มีขิงอะไรหอม โอ้ หลายอย่างนะครับผม คนคน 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 คนเข้าไป จากนั้นก็เครื่องปรุงได้ที่ก็เทเนื้อไก่ลงไป อ้าว คน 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 คนให้เข้ากันนะครับผม ไก่ผัดขิงยูนาน เป็นอันว่าเสร็จสิ้นสุกแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็มาตั้งโต๊ะกินกันเลยนะครับผม ก็ตักไก่ผัดไก่ยูนาน อันนี้ก็ต้มหน่อยนึงนะครับผม ต้มเพื่อที่จะกินน้ำซุปมันนะครับ เสิร์ฟบนโต๊ะกันนะครับผม นี่ก็มาตักส้าจิ้นต่อนะครับผม โอ้ย น่ากินมากเลยเพื่อนๆ ยังไงก็ขอฝากติดตามช่องวิถีชีวิตคนบนดอยเปาด้วยนะครับผม สวัสดีครับ